สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแสดงวิธีการจูนเครื่องให้ดูนะครับ จูนเครื่องสำหรับโน้ตบุ๊กเพื่อใช้งาน SolidWorks นะครับ ตอนนี้นะครับคอมนะครับที่ใช้ก็จะเป็นการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ตะกี้ผมเพิ่งติดตั้ง SolidWorks นะครับ เพื่อการอัดวิดีโอนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ เดิมๆนะครับ ก็คือยังไม่ได้ปรับจูนนะครับ โปรแกรมที่ใช้สำหรับทดสอบก็คือ อาร์ เอ็กซ์ เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือว่า สองศูนย์สองหนึ่ง นั่นเองนะฮะ ก็กด Start Benchmark นะครับ แล้วก็ Optional Test ก็คือไม่ต้องไม่ต้องเลือก Sim นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเลือก Render นะฮะ จากนั้นก็กด Start เลยนะครับ แล้วก็รอนะครับ รออย่างเดียวนะฮะ อันนี้เป็นโปรแกรม SolidWorks รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า เขาก็จะ test ด้วยเครื่องมือมาตรฐานใน SolidWorks ที่ติดมากับโปรแกรมอยู่แล้วนะ ตอนที่เราติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ อ่า เขาจะ test ทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ อันนี้ผมใช้ฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ ฮาร์ดดิสก์เป็นแบบจานหมุนนะครับ เจ็ดพันสองร้อย รอบต่อนาที ขนาด หนึ่ง เทนะครับ ในการติดตั้ง SolidWorks ตัวนี้นะครับ ซึ่งไม่ ไม่มีความเร็วเท่ากับ เอส เอส ดี นะครับ ที่จริงมันต้องติดตั้งบน SolidWorks ตัว ถ้าจะให้เร็วเนี่ยต้องติดตั้งบน เอส เอส ดี นะฮะ เราสังเกตดูนะฮะ ตอนนี้เป็น setting เดิมๆของเขาของเขานะครับ เขาจะมีความเร็วอยู่สูงพอสมควรเลยนะครับ สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ อ่า ดูที่ตรง เอฟ พี เอส นะฮะ ตรงที่คำว่า เอฟ พี เอส นะฮะ อ่า อันนี้คือในโหมด Drawing นะครับ การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ เดิมๆก่อน test นะครับ มันจะ test <coughs> test ค่อนข้างนานนะครับตัวนี้ เพราะว่า เครื่อง มันยังไม่ได้จูนให้เข้ากับซอฟต์แวร์นะครับ ก็ต้องรอนานๆไปเลยนะครับ รอไปยาวๆเลยนะฮะ test ทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ และเดี๋ยว เราจะมาดูผล test นะฮะในช่วงที่มันออกมาเป็นตัวเลขนะครับ ซึ่งผมก็จะ รอให้มัน test process แรกผ่านไปก่อนนะฮะแล้วก็จะ pause ไว้นะฮะเพื่อที่จะมาดู อัดต่อนะครับ เพื่อที่มาอัดต่อในช่วงที่มันมีผลขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมใช้ setting ให้มันเป็น Dark Mode นะครับ แล้วก็ ใช้ตัว เขาเรียกอะไรอะตัวที่ปรับใน Option นะครับ ตัวที่ปรับใน Option ตัวเดียวนะฮะ โดยที่ไม่ได้ไปเซตค่าอย่างอื่นเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ใช้ตัว Performance Pipeline นะฮะ ใน SolidWorks สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ติ๊กแล้วก็ ต้อง Restart SolidWorks หนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีอยู่ตรง Option แล้วก็ Performance นะครับ ในส่วนล่างสุดนะครับ ติ๊กผมติ๊ก Option ตัวนั้นตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นไม่ได้ไปติ๊กมันเลยนะครับ ไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยนะครับผม ยังไม่ได้จูนนะฮะ เริ่ม process ที่สองนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ pause ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใน ผลคะแนนนะครับ ถึงตอนนี้ก็เป็นตอน ขั้นตอนการ test ครั้งที่สามแล้วนะครับ ก็จะ ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้มันตีห้ากว่าแล้วนะฮะ ตะกี้มันตีสี่กว่านะครับ ก็ test อยู่นานเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้จูนเครื่องนะครับ อ่าตอนนี้ก็ ถึง stage five แล้วนะครับ ก็คือเป็น เป็น process การทดสอบครั้งที่ห้าแล้วนะครับ จะ test ห้าครั้งด้วยกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา ดู ลักษณะของการทดสอบนะครับ อันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ใช้ฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนนะครับ ยังไม่ได้ใช้แบบ เอส เอส ดี นะครับ ซึ่งผลมันเวลาเปิดเวลา เปิดไฟล์นะครับ เวลา Open File เนี่ยนะครับ มันก็จะช้านะครับ ช้ากว่า เอส เอส ดี เยอะเลยนะครับ ลักษณะของการ test ของ SolidWorks Performance Test เนี่ยก็คือจะดูลักษณะของการประมวลผลนะครับ การแสดงผลแล้วก็การเข้ากันได้ของของอุปกรณ์นะครับ เช่นความเร็วในการเปิดไฟล์นะครับ เวลาการการเข้าถึงไฟล์ได้เร็วอะไรเงี้ยนะก็คืออ่าแสดงถึงค่า ไอ โอ ที่น้อยนะครับ แล้วก็การแสดงผลได้ Framerate เยอะนะครับ แล้วก็แสดงผลแบบอ่าเขาเรียกในภาษา SolidWorks ก็คือ Realview นะ แต่ว่าตอนการ์ดจอธรรมดาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำงานได้ดีเทียบเท่ากับการ์ดจอใน Workstation นะครับ ก่อนปรับจูนเนี่ยก็ก็คือ ถ้าเป็นการ์ดจอประเภท Workstation นะครับ เขาจะสามารถเปิดฟังก์ชันฟังก์ชัน Workstation ได้นะครับ ฟังก์ชันการแสดงผลแบบแบบ Realview ได้เลยนะฮะ แล้วก็มี Framerate ที่สูงมาเลยนะ แต่ว่าเราก็ต้องแลกมาด้วยการจ่ายที่แพงขึ้นนะครับ เพราะว่าเราต้องไปซื้อการ์ดนะครับที่ราคาสูงนะครับจำพวกประเภทการ์ด NVIDIA Series Quadro พวกนี้นะครับ Quadro หรือว่าตัวถ้าเป็นทางฝั่ง เอ เอ็ม ดี ก็คือตัว Radeon Pro นะครับ พวกไฟล์ Pro ทั้งหลายนะครับ ไฟล์ จี แอล นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่รองรับการทำงานประเภทโปรแกรม สาม มิตินะ แต่ว่าสำหรับโปรแกรม SolidWorks เนี่ยผมค้นพบวิธีการจูนนะ วิธีการปรับเซตค่าซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อที่จะให้ SolidWorks เนี่ยมันทำงานกับการ์ดประเภท Gaming ได้นะฮะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นค่าตัวเลขนะที่ออกมานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ากราฟิกก่อนที่จะปรับตั้งค่าเครื่องนะครับ มันอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหก วินาทีนะครับ process processor เนี่ย สามสิบห้าจุดเจ็ด นะ แล้วก็ ไอ โอ อยู่ที่ สามสิบหก นะ Overall ก็คือ อ่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสอง วินาทีนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากการปรับจูนเครื่องแล้วเนี่ยนะฮะ เครื่องเดิมนี่แหละฮะ แต่ว่าปรับค่าบางอย่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลอีกรอบหนึ่งนะ หลังจากที่ปรับตั้งค่าแล้วนะฮะ อ่ะอันนี้ เป็นการปรับจูนแล้วนะฮะปรับจูนแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับค่าอีกตัวหนึ่งนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือทุกท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับค่าการปรับตั้งค่าตัวนี้นะครับ ก็จะเข้ามาเวลาเปิด SolidWorks ขึ้นมาก็คลิกที่ Option นะครับรูปเกียร์ตรงนี้นะแล้วก็มาที่ Performance นะครับ ตรงตรงตัวเลือกนี้นะครับนี่ครับ ตรงคำว่า Enhance Graphic เอ่อ Performance เนี่ยนะติ๊กถูกนะครับหนึ่ง หนึ่งรอบแล้วก็ กดโอเคนะครับจากนั้น Restart SolidWorks นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะ ท่านจะพบกับความความเร็วนะแต่ว่าอันนั้นเป็นเป็นแค่การเขาเรียกการเป็นค่าธรรมดาในในในซอฟต์แวร์นะครับ มันอาจจะเร็วขึ้นจริงแต่ว่ามันมันไม่ ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะสำหรับการ์ดจอประเภท gaming นะ ก็ แต่ว่ามันก็ดีกว่าที่ไม่ได้ใช้เวอร์ชันนี้นะครับดีกว่าที่ไม่ได้ใช้ option นี้นะโทษทีนะ อ่ะคราวนี้เรามาดู การทดสอบนะครับ อ่าเรามาดูการทดสอบ หลังจากการปรับจูนนะก็พิมพ์ อาร์ เอ็กซ์ เข้าไปนะครับเนี่ยก็โปรแกรมไหนที่เราเพิ่งใช้งานมันก็ก็จะขึ้นมาอยู่นี้นะ ก็เปิด อาร์ เอ็กซ์ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็ไปคลิกที่ Benchmark นะครับแล้วก็ Start Benchmark เลยนะฮะโดยที่เลือกสองตัวเลือกนี้ออกไปนะครับเพราะว่ามันจะใช้งาน ใช้เวลานานนะครับแล้วก็เราก็กดรันเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนะ การเปิดไฟล์นะครับ การเปิดไฟล์นี้อาจจะไม่เห็นผลมากนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ เอส เอส ดี นะครับแต่ถ้าผมใช้ เอส เอส ดี เนี่ยคือจะเห็นผลมากเลยนะฮะ การเข้าถึงไฟล์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเข้าถึงได้ได้ไวขึ้นนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยว เรามาดูกันสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์นะ เรามาดูตรง Framerate นะฮะ Framerate ในการหมุนภาพนะครับ อ่า เราจะเห็นว่า Framerate เนี่ยมันขึ้นไปถึงร้อย ร้อยกว่านะ ร้อยเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะฮะร้อย คือตัวเลขมันมันจะ อันนี้ก็คือ Framerate เนี่ยก็คือการแสดงผล ในหนึ่งวินาทีนะครับว่าในหนึ่งวินาทีเนี่ยมันได้กี่เฟรมนะฮะก็คือ frame per sec frame per sec นะฮะ ยิ่งแสดงได้มากก็ยิ่งลื่นนะครับ เราก็รู้สึกทำงานลื่นขึ้นนะครับ อันนี้ในโหมด Drawing นะครับ อ่า เราจะเห็นได้ว่ามันขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมเลยทีเดียวนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลคะแนนนะครับ ผลคะแนนเดี๋ยวเราผมจะ pause ไว้ก่อนนะ เพราะว่านี่มันเป็น test ครั้งที่หนึ่งนะครับ อ่า มัน มัน มันจะมีอีกเฟรมหนึ่งนะ มันจะมีอีก อีก scene หนึ่งนะ เดี๋ยวเราดู Framerate scene นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ของผมเนี่ยมันจะเปิดไฟล์ค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องธรรมดานะครับ เครื่องโน้ตบุ๊ก เอ่อ Acer Nitro ไฟว์ นะครับ อ่า ไอ เซเว่น Gen เจ็ด นะฮะ ไอ เซเว่น เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ เอช คิว นะฮะ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นเองนะครับ ไม่ ไม่ได้เป็นเครื่องที่แรงอะไรมากมายนะ อ่า เราดู Framerate ค่า part ชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับ หลังจากที่ปรับค่าเครื่องแล้วนะครับ อ่า ค่าที่เราสังเกตเห็นได้ชัดเจนก็คือค่าการแสดงผลที่มันแสดงผลออกมานะครับ หลังจากที่จูนเครื่องเรียบร้อยเนี่ย เขาก็จะแสดง แสดงเป็นภาพ Realview แบบ Real Time ขึ้นมาได้นะ แล้วก็มีการแสดงผลที่ สองร้อย สองร้อย กว่าเฟรมเลยนะฮะ มันจะมี สองร้อย บ้าง สามร้อย บ้างนะ ติด สามร้อย ก็มีนะครับ อ่า จากเดิมเนี่ยมันอาจจะแค่ หนึ่งร้อย กว่านะ แต่ว่าหลังจากที่ปลดล็อกประสิทธิภาพของการแสดงผลเนี่ยก็คือ มันแสดงผลได้แบบสุด limit การ์ดเลยนะครับ มันจะไม่ถูกล็อกเอาไว้ด้วย ด้วยอะไรบางอย่างนะ ด้วยโค้ดบางอย่างที่ SolidWorks เขาล็อกมานะครับ ก็หลังจากที่เราไปปลดล็อกตัวนั้นปุ๊บเนี่ย ก็คือเราจะสัมผัสกับ Framerate ระดับ ระดับแบบการ์ดสุด limit การ์ดเลยนะฮะ สุดความสามารถการ์ดทำได้นะ อ่ะ เดี๋ยว อ่า ผมจะอัดอีกทีหนึ่งตอนที่มันแสดงผลขึ้นมาเป็นหน้าต่างคะแนนนะครับ อ่ะ ในที่สุดก็มาถึงการทดสอบในรอบที่ห้ากันแล้วนะครับ หลังจากที่รอกันมาอย่างยาวนานนะครับ ก็การทดสอบจะทำซ้ำเดิมวนไปวนมานะครับ ห้าครั้งด้วยกันนะครับ ทำซ้ำๆกันเพื่อที่จะหาค่าค่าเฉลี่ยของผลลัพธ์นะครับ มาแสดงเป็นเชิงตัวเลขนะฮะ มาดู Framerate รอบสุดท้ายของการทดสอบนะฮะ ก็คือการทดสอบรอบที่ห้านั่นเองนะฮะ เนี่ย Framerate ตัวนี้นะครับ เราสามารถไปตั้งค่าให้มันแสดงให้เราเห็นได้นะครับ ใน ใน Registry นะหรือว่าทาง อ่า ใช่เขาเรียก Registry แหละฮะ โดยการรันพิมพ์ regedit เข้าไปนะครับ อ่านี่แสดงผลระดับ สองร้อย กว่าเฟรมต่อวินาทีนะครับ จังหวะที่ rotate model นะครับเนี่ย เร็วจนมองไม่ทันนะครับ สองร้อย กว่าเฟรมเนี่ยนะ เพราะสายตาเรามันแยกแยะได้ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เฟรมต่อวินะ ยี่สิบห้า ไม่ ไม่ ไม่เกิน สามสิบ เฟรมนะ อืมนะ อันนี้ในส่วนของโหมด Drawing นะ ก็ สองร้อย กว่าเฟรมเหมือนกันนะ สามร้อย เฟรมเลยทีเดียวนะ จังหวะที่ move นะฮะ น่าจะใกล้เสร็จ โอเค เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ อ่า จะสังเกตเห็นว่ามี คะแนนกราฟิกอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหก นะ Processor สามสิบห้าจุดหนึ่ง นะ ไอ โอ สามสิบสามจุดเจ็ด นะครับ Overall หนึ่งร้อยสี่จุดสาม นะครับ จะมีเพิ่มเข้ามาตัวหนึ่งก็คือ Realview Performance นะ อยู่ที่ สามสิบจุดสอง วินาทีนะครับ อันนี้คือว่าความเปลี่ยนแปลงนะฮะ สำหรับ ใครที่อยากจะสัมผัส Framerate ระดับ ระดับสุด limit การ์ดนะ สามารถติดต่อกันเข้ามา เพื่อขอรับการ tuning ได้นะครับ โดยที่ สามารถ ติดต่อกันเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับ ทั้งทาง YouTube นะ ทาง Facebook ก็ได้นะครับ พี เอ็ม ข้อความมานะฮะ ก็วันนี้นะครับขอจบการนำเสนอ เรื่องการจูนค่าเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า หากชอบ วิดีโอนะ ก็รบกวนกด Subscribe ไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ